จ้า สวัสดีค่ะ พี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็จะมาเฮ็ดอาหารง่ายๆ ค่ะ พี่น้องจ๋า ก็จะมาเฮ็ดน้ำซุป จะมาเฮ็ดซุปค่ะ ก็คือเป็นซุป บ้านเฮาว่าจั่งใดคะ มันเป็นโป่งๆ อ่ะ Orthwanwaan เว้าบ่เป็น เพิ่นใส่แป้งค่ะ เฮ็ดแป้งนะคะ แป้งกับเนยค่ะ พี่น้องจ๋า จ้า มันบ้านเฮาก็ว่าคล้ายๆ ลูกชิ้น แต่ว่ามันเป็นของฝรั่งจ้ะพี่น้องจ๋า เว้าบ่เป็นเนาะจ้ะเนาะ แล้วตัวนี้ก็จะเป็น Maultasche นะคะ Maultasche ก็เหมือนคล้ายๆ ขนมจีบห่อนะคะพี่น้อง ห่อแน่นๆ นะจ๊ะ แน่นๆ เลย แล้วข้างในมันก็จะเป็นไส้ค่ะ จ้า พี่น้องจ๋า เป็นไส้เนื้อกับหมูบดจั่งซี้นะคะ เนื้อสับกับพวกอันเครื่องเทศจ้ะพี่น้อง เป็นผักเป็นเครื่องเทศอย่างประมาณ ตัวนี้บ่มีหยังค่ะ ตัวนี้ก็เป็นโป่งๆ เลยค่ะ กะแซ่บไปอีกแบบหนึ่ง Orthwanwaan มักกินตัวนี้จ้ะพี่น้องค่ะ จ้า ไปเบิ่งกันต่อเลยเนาะจ้ะเนาะ ว่านางใส่แล้วนางเป็นจั่งใดแด่ค่ะพี่น้องจ้ะ ประมาณนี้เลยจ้ะพี่น้องจ้ะ ครบละ ประมาณนี้เลยจ้ะ ในหม้อซุปของนางก็จะมีแครอทกับหัวอันต้นกระเทียมค่ะ แล้วก็หัวหอมจ้ะพี่น้องจ้ะ จ้า ก็ประมาณนี้ค่ะ นี่นะจ๊ะ เด้อค่ะ แซ่บไปอีกแบบนึงจ้ะพี่น้องค่ะ กะถ้ากะแบบสไตล์ของ Orthwanwaan ก็คือบ่ต้องใส่อีหยังเพิ่มค่ะ นางก็ใส่เกลือสองบ่วง บ่วงกาแฟจ้ะพี่น้อง นางก็จะใส่แครอทประมาณ 3-4 ขีดพุ้นละจ้ะพี่น้องจ้ะ ตอนหั่นลืมเอามาให้เบิ่ง แง้วจ้ะพี่น้อง ค่ะ แล้วก็ไอ้ตัวนี้จ้ะ ที่บอกว่าคล้ายๆ อันเขาฮ้องว่าอัน เดี๋ยว Maultasche Maultasche มันก็จะเป็นห่อๆ นะคะ เป็นห่อๆ นะคะ อบละพ่อแม่จ้ะ เดี๋ยวพาไปเบิ่ง ตักเบิ่งให้เบิ่งอีกเทื่อหนึ่งเนาะจ้ะเนาะ ขอบคุณหลายๆ จ้ะพี่น้องค่ะ ขอบคุณค่ะ มาเด้อ มาเด้อ มากินเที่ยงนำกัน มื้อนี้ก็อากาศเย็นๆ จ้ะ ก็เลยต้องได้เฮ็ดซุปกินจ้ะพี่น้อง มาจ้า จ้าพี่น้องจ้า มาเด้อ มาเด้อจ้า มากินซุปนำกันจ้า อ่าฮะ ที่ Orthwanwaan บอกว่า เดี๋ยวจะตัดให้เบิ่งเนาะค่ะว่า อันอีตัวนี้น่ะ ข้างในไส้กลางเป็นจั่งใดจ้ะ อือฮึ เว้าบ่ถูกแหมพี่น้องจ้า ขอโทษขออภัยหลายๆ จ้ะ อัน ค่ะ ประมาณ เดี๋ยว อย่าให้ 20 เด้อ <laughs> อย่าให้ 20 เด้อ นี่จ้ะพี่น้องจ้า ค่ะ อัน อบละ ค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นไส้ที่ว่า อันหมูสับนะคะ มันก็วิญญาณหมูแล้วเหลียวเบิ่งนะจ้ะพี่น้อง แล้วส่วนมากก็จะเป็นพวกสมุนไพรบ้านเพิ่นจ้ะ มาเด้อจ้า มาเด้อจ้า มาชิมนำกันจ้ะบาดนี้ มา มา มาแซ่บมานัวนำกันจ้ะพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้า ที่เป็นกำลังใจ Orthwanwaan ค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ นะคะ ดูแลสุขภาพจ้ะพี่น้องจ้า ขอบคุณค่ะ ไว้พ้อกันคลิปหน้าเนาะจ้ะเนาะ จ้า สวัสดีค่ะพี่น้องจ้า สวัสดีค่ะ